มีต้นยางต้น
หลายต้น
อินทผลัมก็แห้งๆนะท่าน มันต้องการน้ำ อ๋อท่านรู้ไหมฮะว่าจากแก้วเขาเอาตัวผู้ต้นตัวเมียต้นไปให้ทางไวยพลัง ไปซ่อมสุขภาพ
พ่อมือมั่นมารอกินแล้วเหรอ
นัดหมายสงสัยคุยกับโต้งแน่เลย
ตั้งหุงข้าวค่ะท่าน
ถั่ว กินถั่วตรงนี้ ตดปูดปาดปูดปาด เวลากินเสร็จแล้วตดปูดปาดครับ อาจารย์หลวงพ่อครับหลวงพ่อไปไหนครับ
อาจารย์อาวุโสทุกรูปครับ พอดีแวะมาทางนี้แหละ
จะมากินฮาลาคีรีด้วย
ครับครับผม
หลวงพ่อมีกล้าม
เมื่อทำงานเสร็จ
โอ้มีพม่ามาด้วยนะนี่
พม่าหรือว่ากะเหรี่ยง นี่มันกะเหรี่ยง
จะเลี้ยง
ประมาทไม่ได้
ประมาณอะไร
โอ้ยเมื่อวานก่อนเขายังวิ่งตามรถเลย
ร้อนๆวิ่งจ๊อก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 กันนะดูแล้วเตี้ยวอากาศร้อนๆนี่ ไปง่ายนะ
ศูนย์กสิกรรม
โอ้ดีจัง
เรือนกระจก
อาก๋อยติดธงสีไล่นกได้บ่
อ๋อค่ะ
<laughs>
มันช่วยได้พอสมควรค่ะ
เออ
แล้วก็ถ้าเราเดินไปเนี่ยเขารู้ว่าเรามีคนเดินมันก็จะไม่ลง
อ๋อ
ไม่ใช่
เพราะว่า ไล่กันอยู่แค่สองคน
นู่นนู่นนู่นเป็นฝูง
ไม่ไปนะ
เพราะว่าบางทีพอเราไปเขย่าเนี่ยเขาจะชิน แล้วเขาก็จะกินอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
พอเราเดินไปเนี่ยเขาถึงจะขึ้นฟุบมาแต่ถ้าเราเดินแล้วถือธงโบกไปทั้งหมดเนี่ย มันก็จะช่วยได้พอสมควรค่ะ
เออ
เพราะว่าก๋อยเคยติดเหมือนกันติดกระป๋องแล้วเขย่าเขย่าแล้วปรากฏว่ารอบๆที่อยู่ใกล้ๆกระป๋องอ่ะมันลงไปกินหมดเพราะว่าเราทำทุกวันทุกวันมันชิน
อ๋อ
กับเสียงที่นั่นว่าเอ้ยพอเขย่าแล้วพวกเราก็ยังอยู่ครบมันไม่ได้มีหายไปไหนเลยมันก็จะไปกินกินกินเป็นแปลงๆก็เลยได้เดินแล้วก็มันเป็นการออกกำลังกายด้วยเพราะ
ผ่านใจสัตว์เลย
เออ
ว่าเราเดินไปเดินมาถ้ามีเราเห็นมีฝูงนกมาฝูงหนึ่งปุ๊บเนี่ยพอเราสลัดธงพรึบพรึบเนี่ยเขาก็จะไม่ลงเขารู้แล้วว่าตรงนี้มีคนเดินมีคนอยู่เขาก็จะไปที่อื่น
อ๋อ
โอ้
เรียนรู้จากพฤติกรรม
เราเรียกว่า
ค่ะเรียนรู้พฤติกรรมแล้วก็พอเราเอาธงสีไปติดเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีใบพัดที่มีดังแก้งแก้งพอลม
อ๋อมันช่วยได้
อ๋อ
มาเนี่ยมันไม่ได้พัดทั้งหมดมันก็ เป็นสะท้อนแสงด้วยว่าอันนี้มีสีมีเป็นช่วงเป็นช่วง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ไล่กันอยู่แค่สองคนกับอาลาบ <laughs> มันก็เลยช่วยได้พอสมควรค่ะ
ไม่นับเงาด้วย
ค่ะ
นับเงาด้วยดี
น้ำเงาด้วยน้ำเงาด้วยไม่ใช่สองนะ
เอามาช่วยกัน
นี่ไงเสาธงมาอยู่นี่แล้วเสาธง
ใช่นี่ท่อประปาเนี่ย
เสาธงตอนนั้นที่วางอยู่แถวนั้นละมั้ง
เอาแล้วเจอแล้วด่านแรก ด่านแรกคือกอไผ่
เต็มเต็ม
ด่านแรกคือกอไผ่
เต็ม
ไปทางโน้นเลยครับส่วนครับ
โอ้
ด่านแรกคือกอไผ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดีดี
ไปทางโน้นก็ไปทางโน้นกัน
ดีดีดี โอ้ สุดยอด
นี่น้ำนี่น้ำ นี่น้ำนะนี่กอไผ่นี่กอไผ่
โอ้ย ยอดยอด
ระวังตานะมันฝักกระลูกตาเลยนะ
ตาใครตามันนะ ระวังดีๆนะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยเว้ย โอ้โหดีเว้ยได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห adventure adventure
โอ้ย
โอ้
ต้องเปลี่ยน
adventure เว้ย adventure ไม่แน่จริงนี่ว่า
อ๋อมันนั่นหมดแล้ว
โอ้ยไม่แน่จริงเนี่ย โอ้ไม่แน่จริงไม่แน่จริง แน่จริงต้อง ลุยเลยดิ
ระวังตกคลองนะคะ
ได้บ่ ได้บ่ มองเห็นแล้วป่ะ
เห็น
โอ้ยจะเจอหมามุ้ยแล้วกัน
นี่ไม่มีอะไรแล้วล่ะไปได้
อันนั้นแบบไม่ปัก
โอ้ย
มาสักเที่ยวสองเที่ยว
นะ
มันแห้ง
เดี๋ยวคนเดียวเขาก็มาถาง
มันแห้ง
กิ่งไผ่มันยังเตี้ยอยู่
ครับ
จะสูงแล้วมันก็หาย นี่
เหลือกี่ขีดคะท่าน
มันยังเตี้ยอยู่โอ้ย 4 ขีดเต็ม
เต็มเลย มาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับไปได้ไปได้ มันลูกไปเลย
โอ้มายาลาบ
มันสูง
เขาจะทำสะพานแล้วเนี่ยเมื่อวานเห็นเขาทำไอ้หรือไอ้ตรงนั้นน่ะ ไผ่ใหญ่อ่ะไผ่ใหญ่อ่ะของ
ตั้งกองเหรอคะ คุณ สวนไม่ดี
นั่นไปถ่ายรูปอยู่นั่นใครอ่ะ ท่าน ใคร
นั่น
ทำบุญเหรอ
แปลงตะโก้
แค่เห็นหุ่นก็รู้แล้ว
เฮ้ยนี่ปลูกตะโก้งนี่นะ
งามมากเลยตะโก้
ตะโก้งเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ทำสวนตะโก้งเหรอ โอ้โห ทำสวนตะโก้ง
ต้องดูแลให้ปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ เห็นหลวงปู่เชียร์ไงคะ
เออนะ
เห็นหลวงปู่เชียร์ตะโก้
ให้คะแนนให้คะแนน
เอาไปทำอะไรนะ
ปลูกมันแก้วแปลงนี้จะเป็นมันแก้ว3 เดือนค่ะ
มันแก้ว3 เดือน
ค่ะมันแก้วเผาสีขาว
บ้านข่อยเขาเอิ้นมันเผาเลย
มันเผาบ้านเฮาเอิ้นมันแก้ว มันเผาบ้านนุ
มันแก้วมันแก้วอีกแบบนึงมันแก้วมันหัว
มันแก้วถ้าบ้านหนูเอิ้นมันแก้ว
นี่มันแก้ว อันนี้มันเผา
แต่ตอนเอิ้นมันเผาแมนค่ะ
ซื้อมันแก้วจะได้อีกมันหนึ่งมาเลย
เรากินอย่างเดียวเราไม่รู้เลยสักมัน
ก็ปุ๋ยส่วนหนึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านถักบุญค่ะปุ๋ยคนจนแล้วก็เป็นน้ำหมัก อีหยังก็ท่านไมโครอีหยังก็
ขนาดดอกไม้บนสวนยังแบบปุ้ม
น้ำหมักนิวตันเพราะว่ามีประธานเป็นนิวตันไง เพิ่มประสิทธิภาพจุลินทรีย์
ส่งออกไปออสเตรเลียเลยนะคะหลวงปู่ น้ำหลวงปู่ส่งออกไปออสเตรเลียแล้วนะ
โอ้โห
พี่น้องเกษตรกรกสิกรรม
จุลินทรีย์นิวตรอน
เขาก็ได้ DNA เราไปหมดที่
ใช่
ค่ะให้หนูส่งไปให้เขาอยู่ออสเตรเลียค่ะ
เขาก็ได้ DNA เราไปหมด
สินค้าส่งออก
นิวตรอนยิงนิวเคลียสจนเป็นนิวเคลียร์ฟิชชั่นกระจายออกไปถึงออสเตรเลีย
ผลไม้ก็ได้ไม้ดอก
ได้ไปดูที่สิกมาลินฟ้าทดลองใช้ดิโอ้โหงามมากเลย
ชั้นสี่ทดลองใช้
ใช่
แปลงมันตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยคือแปลงทุกแปลงก็มีส่วนผสมปุ๋ยท่านถักบุญหมดค่ะโดยเฉพาะแปลงมันแก้วนี่ค่ะ เพราะว่า
จุลินทรีย์นิวตันได้หัวเชื้อหลวงปู่นี่แหละ เรามีหัวเชื้อหลวงปู่สบาย
อย่าไปบอกให้ใครรู้นะ
ทำไมตอนเอาลงเนี่ยมันมีกลิ่นพอเอาขวดขึ้นไปมันทำไมกลิ่นหอมหอม
มันเป็นเรื่องอาจินตับพี่นิ่ม
ท่านเอาไปใส่น้ำอะไร
มีไมโครเทคผสม เจ้าปวก สองตัวเนี้ยเป็นคู่ static dynamic แล้วก็เอาประธานนิวตันชูดลงไป
ออกแล้วโล่งแล้ว
กินอยู่ไอ้นี่แหละค่ะ เด็กโต
กินเป็น
น้องชิมเด็กโต
กินแบบเด็กน้องปลา
ติดที่ไหนติดที่ไหน โอ้โห คนหัวแถวยืนท่าพักอย่างเท่เลย ดูหน้าเขาเนี่ย
ลูกเสือเดินป่าครับ
โอ้โห
ลูกหมาไม่ใช่ลูกเสือ ลูกหมาจะไปเดินป่า
ขับรถเป็นด้วย
ทานข้าวเดินป่าครับเดี๋ยวเราจะฝึกก่อน ทำแบบค่ายลูกเสือน้อยๆครับ
ก็มันมีหลายคัน ก็ใช้หลายๆคันเลย ข้าวปุ้นก็ใช้
และอีกคันหนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะ
ถามน้องเพลงกำลังมาฮะเดี๋ยวน้องเพลง
ก็อยู่ที่โรงมันอยู่
นี่ไงเพลงอยู่นี่
น้องบัวกับฟังทราบข่าวแล้วครับเขากำลังเตรียมตัวเมื่อวานคงกินไอติมจนเหนื่อยมั้งครับ
เพลงเหรอ
เนี่ย
จะไปบุกที่ไหนกันเนี่ย
ว่าจะเดินไปเรื่อยๆไปทาง เรือนสุดชีวิตนะครับเขาเคยไปตรงนั้นเขาชอบ
ถ้าไปไหวว่าจะพาไปที่นาของปู่เถาอะค่ะ
ลุยป่ายาง
ไปวาดรูป
ไปเยี่ยมปู่
ให้เอาปากกา
ก็จะพาเลยเดี๋ยวคุณตุ๊กพาไป
วาดรูปดอกไม้
ใครจะไปนะจะต้อง
เข้ากรง
นั่งมาในกรงนี้
ไปกับครูตุ๊กครูตุ๊กจะพาไปอยู่นั่นนะไปกับหลวงปู่ทำไมเรา
ปู่จะขึ้นไป
หลวงปู่ไม่ได้เดินนั่งรถถ้าไปกับครูตุ๊กได้เดิน
ใช่ออกกำลัง
ออกกำลัง
ฝึกความอดทน
ฝึกความอดทนครับโม
มาเช้ามาร้องไห้
ไปนี่ต้องใส่กรงนี้
การบ้านไม่ทำมาร้องไห้
ถ้าใครไปก็เอาใส่กรงเนี่ย
ไปไหมไปไหม
นี่ใส่กรงนี่เตรียมไปแล้ว
ตื่นเต้นมา
ไปเปล่าภูมิไอ้โมเข้ากรงไปอนุญาต
อนุญาตแล้วแม่เข้ากรง เหมือนหมาเลย เขาอยู่ในกรงเหมือนหมาเลย
ต้องไม่เอียงไง
เอาแล้วบัวไปไหนอะบัว
ยังมาไม่ถึงเลยค่ะ เพราะเขาชื่อบัวสายไง
บัวสาย
บัวสาย
ชื่อน้องบัวไงครับ
ไม่ใช่สายบัวแต่บัวสาย
หิวข้าวกันยังหิวข้าวกันยัง
โอ้โหมีอาหารเหินด้วย
แล้วก็ทุกคนก็พกไปฮะทุกคนก็พกไป
ดีจัง
วันนี้ผมมีกีตาร์ผมก็เลยเอาจักรยานตาม
วันนี้มีบักเล่นเนี่ยบักเล่นออกลูกเลย มีผักชีเต็มเลยเนี่ย
ดีนะเขาจัดกิจกรรมเด็กๆมันก็ได้เที่ยวได้อะไร
มันไม่เหมือนที่เราไปช้อปปิ้งไป ร้านอะไร ร้านแต่ มักจกมักเจ็ดไม่เข้าเรื่องเลยเหมือนกันเลย
เซเว่น
เข้าเซเว่นเข้ามักเจ็ดอะไรโอ้ย ที่นี่เขาออกป่าโอ้โห adventure
โอ้ยคุณย่าสบายแล้ว เช้ามาก็ไปโรงเรียนเลยล่ะ
จะไปกินที่มาฟังนี้แล้วอ่ะบ้านไม่กินที่อย่างนี้